สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับตอนนี้เราก็ เข้ามาสู่บ้านที่ทำพิธีนะครับกินหางเลนนะครับหรือว่าพิธีการกินข้าวใหม่นะครับ ก็จะมีประเพณีที่มีชาวบ้านนะครับมาทำ พิธี แบบชาวบ้านและชนบทนะครับ ก็เป็นการรวมตัวของชาวบ้านของหมู่บ้าน เกาะหลวงนะครับ หมู่บ้านเกาะหลวง ก็จะเป็นอะไรที่ธรรมชาติชนบทมากเลยนะครับ <laughs> พี่สาวดอยก็ กำลังบรรยายนะครับสุมาเตอร์ครับ
กำลังมารวมตัวกัน
นี่พี่สาวดอยก็ ทำคลิปนะครับ
แล้วในพิธีกรรมนี้จะต้องใช้หนุ่ม5 คนนี่เตรียมมาแล้วแต่หนุ่มเขาจะแบบหนุ่มพรหมจรรย์
ฮะใช่หนุ่ม5 คน อ๋อกะอ๋อจริงเหรอครับอูประจาน5คน <laughs>
5 คนก็คือ คัดสรรมาแล้วที่จะต้องเข้าพิธีเนี่ย1 2 3 4 5 คน
แล้วเอาหนุ่มพรหมจรรย์ไหมอย่างครับ พี่สาวดอยเอาหนุ่มพรหมจรรย์ไหมอย่างครับ
คือมันอันนี้ก็มันเป็นพิธีกรรมของเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
อ๋อโอเคโอเคก็เหมือนกับว่าเอาหนุ่มแบบหนุ่มๆพรหมจรรย์มาทำพิธีตรงนี้นะครับเหมือนจะเป็นแบบการ กินนะครับ เป็นพิธีกินหางเลน แลนเนาะ แต่ไม่ใช่
เข้าใหม่นั่นแหละ
แต่ไม่ได้กินจริงเนาะไม่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะคะแต่ว่าเป็นชื่อมันเฉยๆนะคะเป็นชื่อกินหางแลนแต่ว่าไม่ได้กินนะตอนแรกเข้าใจว่าต้องฆ่าตัวแลนแล้วเอามากินหาง แต่ไม่ใช่นะคะเป็นชื่อเฉยๆนะครับคือการนายพรานนะครับที่เข้าไปในป่าเขาจะไปสังเกต นะครับพฤติกรรมของแลนในป่าว่าปีนี้นะครับมันจะมีตัว เหมือนจะเป็นอะไรตัวที่หางนะครับหางของแลนน่ะมันจะเหมือนกับว่า แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์หรือว่าแห้งแล้ง นะครับเป็นพิธีการเสี่ยงทายอย่างหนึ่งนะครับ ที่เรียกได้ว่าน่าสนใจนะครับ เป็นความเชื่อของชาวบ้านนะครับ บรรพบุรุษของชาวดอยในชุมชนนี้นะครับ เป็นหมู่บ้านเกาะกลางนะครับซึ่งก็ เป็นหมู่บ้านที่มี ประชากรเยอะพอสมควรนะครับก็ตอนนี้ชาวบ้านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็มีแต่ผู้ชายนะครับก็ จะมาทำพิธีกรรม มีหนุ่มๆ5คนที่คัดสรรนะครับ น่าจะไม่อยู่ในวัยเยาวชนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะทำพิธีกรรม กินข้าวใหม่ ข้าวใหม่ก็คือข้าวที่เกี่ยวใหม่นะครับ ของปีนี้ ชาวบ้านก็รวมตัวกันข้างล่างก็จะมีการ แห่กองยาวเนาะ ซึ่งพี่สาวดอยนะครับก็ทำคลิปด้วยนะครับ โอ้ก็จะอัดคลิปนี้ไว้นะครับแล้วก็ที่นี่นะครับสัญญาณมันอาจจะ โหลดไม่ ไวเท่ากับอยู่ในเมืองนะครับ ก็จะเก็บคลิปไว้นะครับ
เอาเหมือนถวายเจ้าที่เจ้าที่บ้านเจ้าผีบ้านผีเรือนอะไรแบบนี้
พี่สาวดอยบอกว่าเป็นพิธีกรรมแบบว่านับถือผีบ้านผีเรือนนะครับ
ก็จะมีอยู่หนึ่งคนที่จะคอยเอาข้าวใส่เนาะ
อืม
จะมีอยู่หนึ่งแล้วก็คอยแจกผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะทยอย
จะได้ครับ <laughs> ฟังพี่สาวดอยไปด้วยนะครับ
มาทีละคนทีละคนนะคะ ก็คืออันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นพิธีเหมือนดาเจ้าที่เนาะเขาเรียกว่าเหมือนถวายเจ้าที่ถวายก็คือเจ้าที่บ้านที่เรือนหรือผีบ้านผีเรือน
ด่าเจ้าที่ อ๋อ ครับ ครับ
มันเป็นความเชื่อเนาะความเชื่อชนิดของคนบ้านเนี้ย เหมือนเขาบอกว่าเอามาดาเหมือนก่อนที่เราจะกินเราก็ไหว้เจ้าที่ก่อนให้เจ้าที่เขากินก่อนเดี๋ยวเรากินทีหลังอะไรแบบเนี้ยเหมือนทำความเคารพอะไรอย่างนี้แหละประมาณนี้
<laughs>
ก็เนี่ยเราเล่าที่เห็นแต่ละเล่าที่เห็นนั้นก็คือหนึ่งบ้านที่ร่วมเข้าพิธีมัดมือของแต่ละบ้านน่ะเขาก็จะต้องเอาเหล้ามานั่นน่ะเหล้าขวดหนึ่งมาส่ง
ครับ
เหล้าหนึ่งขวดเอามาส่งเอามารวมกันตรงนี้นั่นแหละเหล้าหนึ่งขวดแล้วก็ไก่
อืม ครับ
พิธีมัดมือของแต่ละบ้านจะมีไก่หนึ่งคู่เหล้าหนึ่งขวด แล้วเขาจะต้องเอาเหล้ามาหอมก็คือมารวมมาส่งที่บ้านพ่อแก่หนึ่งขวดกับแล้วก็หัวไก่สองหัว ขาไก่สองขา แล้วก็ ข้าวเหนียวหนุนงานั่นน่ะหนึ่งก้อนกับข้าวต้มมัดหนึ่งมัดสองมัดแล้วแต่ เนี่ยก็จะเรียกคนที่เหมือนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กิตติมศักดิ์ทั้งกิตติมศักดิ์และไม่กิตติมศักดิ์มา
อืม <laughs>
อันนี้น่ะ
อ๋อเป็นแบบผู้หลักผู้ใหญ่
แมนผู้หลักผู้ใหญ่มาไล่เรื่อยๆก็แล้วแต่
อืม
น่ะเสื้อดำๆที่เห็นฉลากสีขาวอันนั้นคือรองนายก
อืม คือที่ข้างล่างก็มีอีกเยอะนะครับ ใช่ไหมครับที่ติ ก็มีอีกเซตหนึ่งนะครับที่ กองยาวด้านล่างอีกนะครับที่เหมือนต้นคลิปเมื่อกี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีชาวบ้านหลายๆคนทยอยมาอีกนะครับแล้วก็ ตรงนั้นก็เป็นยุ้งฉางหรือว่าหลองข้าวนะครับ เป็นหลองข้าว ที่มีในชนบทของล้านนานะครับเราก็จะมีหลองข้าวนะครับ หรือว่าตูบข้าวก็ได้นะครับที่หมู่บ้านโอ๊ตที่จังหวัดลำปางเมื่อตอนโอ๊ตเป็นเด็กๆที่บ้านของตาและยายก็มีนะครับ แต่ว่าพอหลังๆมาแล้วเราไม่ได้ทำนา ก็ รื้อไม้ออกไปขายนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ทำคลิปในตัวอย่างของหลองข้าวที่สวยงามนะคะประยุกต์เป็นร้านกาแฟหรือว่าเป็นพัก ที่อยู่อาศัยแล้วก็ว่าไว้ประดับตามโรงแรมด้วยนะครับ ก็โอเคยทำคลิปนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวไว้ทำคลิปให้ FC ได้เห็นนะครับของวัฒนธรรมของล้านนาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีชาวบ้านมาทยอยกันมานะครับ พี่สาวดอยสตอรี่นะครับ ก็เป็นช่องนะครับที่เปิดมานานพอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวโอจะ ทำการแนะนำช่องพี่สาวดอยด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นช่องที่ มีการทอผ้านะครับ ก็เดี๋ยวคืนนี้โอจะไลฟ์สดนะครับ ใน ช่องพี่สาวดอยสตอรี่พร้อมกันนะครับ แล้วก็จะได้ผลักดันพี่สาวดอยนะครับ ให้เป็นที่รู้จักนะครับ จาก FC ช่องโอ๊ตด้วยนะครับ ก็อย่างที่พี่สาวดอยสตอรี่นะครับ ได้อธิบายไปเมื่อกี้นะครับ ก็ ชาวบ้านนะครับ แต่ละหลังคาเรือนก็จะเอาเหล้าของแต่ละหลังมาสมทบที่นี่นะครับ แล้วก็จะมีหนุ่มฉกรรจ์นะครับวัยกระเตาะนะครับ ที่เป็นหนุ่มพรหมจรรย์ มาทำพิธี5คนนะครับ ซึ่ง มีการพิธีตอนเช้านะครับพี่สาวดอยบอกว่ามีพิธีมัดมือนะครับ เหมือนผูกข้อมือ นะครับ แบบ พี่ท่านนี้นะครับ พี่ท่านนี้เป็น รองนายกใช่ไหมครับพี่สาวดอยบอก ท่านไหนนะเมื่อกี้เสื้อสีดำนะครับ อันนี้ก็ เสื้อตัวนี้สวยนะครับเป็นเสื้อแบบกะเหรี่ยงนะครับ เป็นของผู้ชายแต่ส่วนของผู้หญิงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่ น่าอนุรักษ์ไว้นะครับสำหรับเยาวชนรุ่นหลังที่ได้เห็นนะครับ เป็นวัฒนธรรมชนเผ่า ที่อาจจะไม่ได้มีให้เห็นโดยทั่วไปนะครับ การทำคลิปแบบนี้ โอ๊ตก็ถือว่าเป็นการสืบสานวัฒนธรรมที่ทำให้ชาวโลกนะครับ ทาง FC คนไทยที่อยู่ในประเทศไทย FC คนไทยที่อยู่ต่างประเทศและก็ FC ทั่วสากลโลกนะครับ ก็จะได้เห็น นะครับ ที่ได้รับชมคลิปนี้นะครับเนาะ อาหารที่มีในสำรับนะครับ ก็จะเป็นอาหารพื้นบ้าน แล้วพี่สาวดอยบอกว่าจะมีข้าวต้มด้วยนะครับ มีข้าวต้มมัดมีอาหาร ของท้องถิ่นนะครับจะเมื่อกี้นะครับ ที่โอ๊ตได้ทานก็ประกอบไปด้วยลาบหมูนะครับ แล้วก็ต้ม ข้าว แล้วมีแบบว่าต้มวุ้นคล้ายๆกับว่า เป็นมีในส่วนของข้าวคั่ว ผสมข้าวคั่วเยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีในตำแตงประมาณนี้นะครับ ซึ่งอาหารบางอย่างนะครับ ก็ประยุกต์มาจากสังคมเมืองด้วยนะครับ ชาวบ้านก็นั่งชานแบบ เฉลียงแบบนี้นะครับ ที่เป็น แบบโบราณนะครับ เป็นมุก ระเบียงมุก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ในสมัยโบราณจะทำเป็นตุ่มน้ำนะครับ ที่หมู่บ้านโอ๊ตก็ จะมีแบบนี้นะครับ ซึ่งโอ้โหบรรยากาศนะครับ ส่องไปข้างนอกนะครับ แต่ละบ้านก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ วิ่งเหนียว มีแมวด้วยนะครับ ก็จะถือว่าอันนี้คือ บรรยากาศของ ชนบท ที่อยู่บนดอยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับโอก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ โอเชียงใหม่ CM Variety ขอบคุณครับ